สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือ หนองแก่ชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะฝากประชาสัมพันธ์ตอนนี้มีมาไลฟ์สดนะไลฟ์สดใน Facebook Facebook Fanpage เดินดูวัวงามนะ Facebook Fanpage เดินดูวัวงามนะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะมาชมบรรยากาศสดๆร่วมกัน ครับ ทางไลฟ์สดใน Facebook นะครับแจ้งวันหยุดไหมแอดมินหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ งัวมันหายนะครับ งัวมันหายมั้ง เดี๋ยวนะนะนะ เดี๋ยวสักครู่นะ งัวมันหายเพิ่นกำลังเคลื่อนใหญ่งัวอยู่นะมัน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 หย่านควายมันบอกกล้าไป งัวมันกะมันมันงัวป่านะ <laughs> มันเป็นงัวป่า มันตื่นสนามโอ้งัวซนงัวซนงัวซน งัวซนงัวซน ครับ แม่ลูกครับ แม่ลูก ลูกตัวผู้ เป็นที่ได้กันเนี่ยโอ้เป็นตอนราคากันเดียวไปเป็นตัวใหม่นะครับ แม่สูงสูงแม่สาว โอ้ ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบห้าครับ ครับร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบห้า ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบห้าครับเบิ่งกันนะสาว โอ้มันบ่ไปเลย ไฟสาวครับ
กล้วยสาวครับเขียว
ไฟสาวแขวคู่นะครับอ่าพร้อมผสมนะครับ
ต้นนี้ท้องครับ
ครับตัวนี้ท้องอันนี้ท้องแรก
อันนี้ อันนี้พระท้อง
อันนี้อันนี้รอบผสม
ก็ได้ตรวจเบิ่ง
เอาวันในตรวจเสื่องแล้ววันในตรวจอันนั้นอันนั้นท้องแล้ว
อันนี้ท้องครับ
ครับแม่นี่เปิดจักบาทครับ
แม่นี่เปิดหกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้าแม่นี่เปิดหลายวันนั้น
แม่นี่ห้าหมื่นสองครับ
ห้าหมื่นสองนะเอา ใหญ่ได้บ้างนะหกหมื่นห้าตามใหญ่นะครับบอสในตรวจท้องพี่น้องผสมแล้วนะครับ สูงร้อยสี่สิบบวก ร้อยสี่สิบสาม ร้อยสี่สิบสามโอ้ งัวมันหายงัวมันหาย โอ้ยงัวปลา ส่วงแคบดีทั้งสองตัวนะครับ ตัวพุ่น จบกว่านะครับตัวนี้พ่อใส่ได้นะครับตัวนี้ข้อมูลได้แต่ว่าขอแข้งขอขาดีเหมือนนะครับเล็บงามทั้งสองตัวนะครับเล็บกลมดีนะครับ ได้เหมือนหนาหวานดีนะสายพัฒนานะครับครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
หนึ่งเจ็ดห้า
หนึ่งเจ็ดห้า
ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งครับ
ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งขนาดนั้นสนใจต้องมาสอบถามนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเพื่ออยากได้ ข้อมูลเลือดสายเลือดนะครับ ครับตัวสแกนคร่าวๆแล้วโอเคนะครับ สแกนเบื้องต้นแล้วนะครับ ท้ายสวยหางสวยหลังสวยข้อสวยนะครับ ส่วงแคบดีนะครับ สวาบแคบดีนะครับเชิงการสวยดีนะครับเชิงการสวยนะครับ ครับ สแกนเบื้องต้นนะครับโอเคนะครับ ครับรายละเอียดเพิ่มเติมกับนะครับเบื้องเอานะครับ มักมักไผ่มักมันนะครับ มักไผ่มักมันนะครับ พอพันธุ์นะ รอเถอะนะ พอพันธุ์นะ ลูกตัวไหนนะครับ ลูกพี่ช้างพี่น้องครับ สูงร้อยสามสิบบวก สามห้าสามหกพี่น้องครับ ลูกชายพี่ช้างนะครับ เล็บงามนะครับเล็บงามเล็บกลมดีนะครับข้อดีนะครับข้อดีหลังดีท้ายดี ครับใครสวยนะครับใครนะครับปลายบิดหน่อยนึงนะครับ เปิดราคาอะไรไปไหนนะครับ
เปิดไปสามหมื่นสี่ครับ
สามหมื่นสี่พันพี่น้องต่อเขาใหญ่นะครับหน้าเขาใหญ่นะครับ รอหน่องยืนเชิดดีนะครับ ยืนเชิดดีนะครับนิ่งดียืนเชิดดีนิ่งนะครับก็รอเป็น รอนะครับไปเติมอีกนึงเติมท้ายพันเต็มนะครับ ไปเติมไปเติม ครับ ไปเติมอีกหน่อยนะครับกำลังมาแล้วนะครับข้อสวยนะครับ หน้าหวานนะครับ ซองทางนี่นะครับวงเขามาเต็มเลยนะครับครับโหนะครับเบิ่ง ครับออกข่าวใหญ่นะครับออกแกง เป็นพ่อพันธุ์รับจ้างได้พ่อพันธุ์รับจ้างได้อนาคตนะครับลูกพี่ช้างนะสวงแคบดีนะครับ สมส่วนดีนะครับสมส่วนดีนะครับกล้ามเนื้อส่วนท้ายก็สวยอยู่นะครับแต่ว่าบ่ทันเต็มนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้า
สี่เจ็ดหนึ่งแปด
สี่เจ็ดหนึ่งแปดนะครับสนใจโทรมาสอบถามนะครับรอนะครับพ่อพันธุ์ครับอ่ากำไรขาดสี่ขานะครับครบนะครับ ขวัญ นะครับ สองทางมีอ่ะนะครับพอได้อยู่นะครับ ราคา พอไปพอมานะครับเบิ่งโครงสร้างนะครับโครงสร้างเชิงการครับ กระดูกส่วนไทยสนุก
พี่น้องก็สิไปหาข่อยข้านเปิดข้านว่าก็พี่น้อง ยืมบ่ได้ก็ยากอีก
นะ
ยากยากยาก
อ่ะ เบิ่ง เบิ่ง ความ ทางผลอายผลไทยอยู่นะครับ ทางผลอายผลไทยอยู่นะครับ ไฟงามฟาร์มใหญ่เพิ่นนะครับ ครับอันนั้นหมูหันหมูหันฟาร์มเพิ่นไทยอยู่นะครับ เบิ่งกันหน้าทางเนี่ยขึ้นรอถึงแบบนี้ ไปหน่อยมันก็ต่อเขาใหญ่ถึง รอถึง โอ้ลูกตัวไหนนะครับ
ลูกบิ๊กเบิร์ด
ลูกบิ๊กเบิร์ดนั่นนะเล็บงามขาใหญ่หน่อยนะครับ ครับเบิ่งหน่วยการแล้วเป็นได้ยางสนามมาก่อนเนี่ยเบิ่งขาแล้วนะครับ ครับขาเป็นยางสนามได้อยู่ตรง เปิดราคาหลายไปไหนนะครับ
สองแสนห้า
สองแสนห้าเป็นหนังครับลูกชายบิ๊กเบิร์ดนะครับสองแสนห้าหมื่นหนุ่มน้อยๆ ครับ ถ่ายสูงเพียงไรประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกร้อยร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ ครับสองแสนห้าหมื่นนะครับราคาเปิดนะครับ เบิ่งวงเขาเป็นนะครับ วงเขา ครับ น่าจะประมาณสามสิบห้าเส้นนะครับเขาแต่ละคางนะครับ ครับ เขาแต่ละคางประมาณสามสิบห้าเส้นได้อยู่นะครับ ไข่ไงไข่ตรงดีนะครับไข่สองหน่วยนะครับเล็บดีนะครับผู้หางสวยนะครับมีขนแซมเล็กน้อยสีหางธรรมชาตินะครับ
ไม่เสียของขาว่า
ใช่
ได้ครับ
สองแสนหาสองแสนหา ครับ ครับโค่นหางใหญ่ท้ายเดียวนะครับ
ยืนครับยืนเนี่ยอาจารย์
ลูกชายบิ๊กเบิร์ดนะครับเอาซ้ายเดินสนามนะครับ หนารอนะครับหนารอข้อใหญ่นะครับ
แสนกว่าครับ
นะครับข้อใหญ่ข้ออ่องนะครับสามอ่องนะครับ
พอบิ๊กเบิร์ด
ครับ ครับบิ๊กชายบิ๊กเบิร์ดนะครับใหญ่วะนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งศูนย์สอง
หนึ่งศูนย์สอง
หกสองแปดห้า
หกสองแปดห้านั่นนะมาสนใจโทรมาสอบถามนะครับ หัวหายหัว หัวมันหายครับ ครับหนุ่มน้อยหน้าหล่อนะครับ หนุ่มน้อยหน้ามน <laughs> เบื้องนี้เราเขานะครับ บิ๊กเบิร์ดนะครับลูกชายบิ๊กเบิร์ดเอาสายประกวดเลยนะครับ ครับ เบิ้งเบิ้งขาแล้วน่าจะเคยไปผ่านสนามมาจังหน่อยดอกน้องรุ่นนะครับ ปักดอน ปักดอนเจ้าบาทนะครับปักดอนเอาเอาเบอร์เดียวกัน อ่ะ เบอร์เดียวกันนั่นปักดอน มานำกันอ่า เบอร์เดียวกันนะครับอ่ะสูงนะครับ มีเสื้อมีสาย พอเป็นตัวไหนนะครับ
ไข่ลูกไข่มุกขาวครับ
ไข่มุกขาวครับ ลูกชายไข่มุกขาวนั่นครับอ่ะจมูกมีจุดกลางเล็กน้อยนะครับ ครับขาขาใหญ่ขารอมนะครับยิ้มเก่งความเนี้ย ครับ ลูกไข่มุกขาวนะครับสูงประมาณร้อยสี่สิบนะครับ ครับส่วงแคบดีนะครับแต่ว่าเป็นออกเจ้าเนื้อได้อนะครับ อ่ะ ขี่เล่นเนี่ยมันเนาะเพิ่นนะ แลบลิ้นดีดีแต่ยิ้มดีแต่นะครับ เปิดราคาแล้วไปไหนนะครับ
ผมว่าไว้แสนห้าหมื่น
แสนห้าหมื่นเพิ่นเอาสำหรับสายเผือกนะครับ สายเผือกพี่น้องครับ แสนห้าหมื่นเป็นแบบขวัญสองทางสองดอกครับครับ เขาบ่ค่อยใหญ่ปานใดแต่เขา ครับ ครับเป็นควายเนื้อนะครับเป็นควายโครงสร้างนะครับ เนื้อใหญ่นะครับเนื้อหลายนะครับครับเบอร์เดียวกันนะครับส่วนแคบดีหลังใหญ่ดีข้อใหญ่มันนะครับ มีสายขี้เล่นนะครับมีสายขี้เล่น <laughs> อ่ะ แลบลิ้นเก่ง <laughs> นิสัยขี้เล่นแลบลิ้นเก่งนะครับ อ่ะเริ่มอากาศเริ่มร้อนแล้วเพิ่น <laughs> ครับ ไข่นะครับไข่ใหญ่อยู่นะครับไข่ใหญ่สองหน่วยอยู่นะครับ ครับหางดีนะ <laughs> ครับ เอาผู้หางสวยแต่ถ้าถ้าเป็นเป็นควายเป็นควายเจ้าเนื้อนะครับควายเจ้าเนื้อเนี่ย ถ่ายสวยเนาะถ่ายใหญ่ถ่ายนะครับ สำหรับสายพัฒนาสายเหนือนะ รอ พอพันรับจ้างรอนะครับแสนกว่าบาทนะสนใจโทรมาสอบถามเบอร์เดียวกันนะครับขอบคุณครับ นะครับ นะครับทางนี้นะ ไฟงามฟาร์มใหญ่เป็นต่อราคากันแล้ว ไอ้มันอายอยู่ทางผมใหญ่เง่าให้นะครับอ๋อมื้อนี้แม่งก็สิขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับครับหมูหันฟาร์มนะครับ ครับอ่าคุณชัยอุทุมพรนะครับครับอ่านะครับใหญ่นะนะครับมีมีของเด็ดๆมาสองตัวนะพ่อพันธุ์นะครับนะครับ ครับลูก ลูกบิ๊กเบิร์ดนะครับ ลูกชายบิ๊กเบิร์ดเนี่ยสายประกวดนะครับ สายยางสนามนะครับ ครับ สายประกวดสายยางสนามหนึ่งนะครับครับ สนใจก็โทรมาสอบถามเบิ่งหน่อยอ่ะ หมอนี่สองแสนห้านะครับอันนี้แสนแสนแสนห้าครับแสนกว่านะครับจำไม่ได้นะแสนกว่านะครับ ครับ ลองเบิ่งนะครับ ครับคุณนะครับคูเลยที่เด็ดนะครับ ที่เด็ดตัวนี้นะครับ โดนโดนสิ เข้าสนามสักที่หนึ่งนะครับ